หนูเหรอ เปหนูปะคะ
เปกูแล้วเว้ย
เปหนู
โดนยึดเฉยๆเลย
เขายังเขายังนิ่งๆอยู่ ยังนิ่งๆอยู่
เปใครคะ
มองมองหาคนช่วย
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกให้แม่หยุดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน
จะลงจะหยุด
เอาเร็ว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 อ้วน ให้มันนอนดูมันทำ ตัวเองยาวกว่าเปแล้ว
ตัวยาว มันมีเบอกด้วยถ้าไม่มีเบอกน่าจะพอดี
อันนี้ไม่ใส่เบาะไว้ เบาะอย่างนี้ใส่เข้าไปครับ
อ้าวลงมา
เข้ามาดิ เข้ามายุงเข้าเข้ามา ไม่ว่าหรอกเออ
หมดแล้วเนี่ย
ไปน้องไปแล้ว
มาเลย
bye bye น้องด้วย
bye bye ก่อนไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
bye bye น้องเร็ว ไม่เล่นนะสวิกปิดแล้ว
นี่ จัดการดิจัดการดิให้น้องนอนได้แล้ว
ไม่ตอนนะเก็บ
ให้น้องนอนก่อนลูก
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ไม่ต้องไกวแล้ว
ต้องเอาเด็กใส่ก่อนปิดก่อน
ไม่ต้องไกวแล้ว
ปิดก่อน ปิดก่อนนะโอเค
อืมปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วพอแล้วอ่ะไปไปกลับบ้าน
อ่าหนูไปต่อไหมลูก ออกไปแล้ว ออกไปแล้วนะ
bye bye หวัดดีนะท็อป นะนุ่นก่อน
สวัสดีครับ
ค่ะ
มองตามเลยนี่มองตามเลยของจริง